สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะมีกำหนดกลับไทยวันไหนสำหรับกามิน ก็ทำเอาแฟนคลับและชาวด้อมต่างก็คิดถึง แต่กามินก็มีส่งข้อความให้ชาวด้อมได้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างล่าสุดที่กามินได้ส่งข่าวมาบอกว่าจะกลับมาไลฟ์ในเร็วๆนี้ แฟนคลับต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอ และสำหรับทางด้านของชาลีก็ยังคงออกมาไลฟ์ตามปกติ ไม่ได้มีอาการเศร้าแต่อย่างใด ยังยิ้มได้ ยังสดใสร่าเริง และแฟนคลับบางคนที่อยู่ในไลฟ์ก็ยัง confirm อีกเสียงว่าเสียงกาเกาของชาลีดังตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงกามินกับชาลี น่าจะคุยกันอยู่ตลอดนั่นเอง ต่อมาพี่ปู ผู้จัดการส่วนตัวของชาลี ก็ได้ถูกแฟนคลับถามถึงกามินด้วยว่ากามินจะมาไลฟ์เมื่อไหร่ พี่ปูบอกว่าช่วงนี้ชาลีก็มีไลฟ์แต่คงต้องรอว่ากามินจะกลับเมื่อไหร่ และชาลีก็จะมีไลฟ์อีกครั้งวันที่ 9 กันยายน ช่องของชาลี พี่ปูก็จะไปด้วย และพี่ปูยังบอกอีกว่าน้องกามินกลับเกาหลี ตอนนี้ไปทำงานที่เกาหลีอยู่ ช่วงนี้เลยยังไม่มีขายของ เรียกได้ว่าก็ยังไม่รู้ว่ากามินจะมีกำหนดกลับที่แน่นอนวันไหน แต่คงต้องรอรุ้นกันต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามพี่ปูก็ confirm มาแล้วว่ากามินทำงานอยู่ที่เกาหลีนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ